Hi สบายดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรัตธิดา Chanel เช่นเก่าเช่นเคยเนาะทุกคน มื้อนี้น้องรัตอ่าไปเลื่อนผ่านเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะคืออ่าคลิปเขาเจ้าเจาะอุโมงค์เนาะทุกคน คือแบบอ่าอลังการงานสร้างแรงเนาะทุกคน น้องรัตบ่เคยเห็นคือแบบหาได้เบิ่งยากเนาะในประเทศเราบ่มีเลยเนาะทุกคน อุโมงค์ลอดใต้ดิน คือแบบเพิ่นสร้างแบบ สุดยอดโคตรเจ๋งเลยทุกคนแบบคนไทยเขาเก่งอีหลีเนาะทุกคน คือวิศวกรของอ่าประเทศไทยเพิ่นแบบ เก่งอีหลีเนาะทุกคนแบบ สุดยอดเนาะน้องรัตเชื่อว่าอ่า อนาคตประเทศไทยจะบ่มีสายไฟเนาะเขาเจ้าจะเอาสายไฟลอดอุโมงค์ใต้ดินหมดเนาะทุกคน
ศึกษาอุโมงค์สายไฟใต้ดินครับผม
ว้าว ตอนนี้เรากำลังลงไปในอุโมงค์ที่เขาบอกว่าลึก สามสิบห้า เมตรครับ
โอ้ เราไม่คิดว่าอุโมงค์มันจะต้องใหญ่ขนาดนี้แล้วก็มันลึกมาก
สามสิบห้า เมตร เท่ากับตึกประมาณกี่ชั้นพี่
หารสามเข้าไปก็ประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ชั้น
ถึงยัง
ยังอีกอีกสักพักหนึ่งเลยล่ะเรามากันทั้งสี่คนนะครับแต่ว่าอย่างที่รู้ว่าพี่โค้ชเนี่ยเป็นคนกลัวความสูง
ก็ต้องให้เครดิตนะวันนี้ใจมากจริง
เฮ้ยถามเลยเด็ทำไมซีรีส์เรามันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆวะเดี๋ยวนี้
มันเป็นความรู้ที่เราอยากรู้ก่อนแต่เราไม่รู้ว่ามันต้องมาขนาดนี้
คือตอนแรกเราคิดว่าอุโมงค์สายไฟใต้ดินอ่ะส่วนตัวนะผมคิดว่ามันควรจะลึกสักตึกสองชั้นไม่คิดว่ามันจะมาถึงประมาณแบบ สิบเอ็ด สิบสอง ชั้นอย่างนี้แล้วมันโอ้โหใหญ่เหลือเกิน
เรานึกภาพของการเจาะอุโมงค์ที่ใหญ่ขนาดนี้ไม่ใช้เวลาเท่าไหร่วะมันใหญ่มากนะ
อ่ะ ไซส์นะคิดในใจเท่าบ้านในคัดอุโมงค์ที่เราลงตอนนี้เท่าบ้านในคัด
ร้อยตารางวา
ประมาณนั้น
แล้วเราลงมานะครับด้วยเครนของทางโรงงานเอ๊ะเรียกว่าเครนของอะไรพี่
เครนของทาง
ไซต์งาน
ไซต์งาน
วิธีการลงอุโมงค์ที่เราอยู่ตอนนี้นะครับมีสองวิธีคือหนึ่งคือใช้กระเช้าแบบนี้ที่มีเครนค่อยๆหย่อนเราลงมาวิธีที่หนึ่งนะครับวิธีที่สองคือจะมีบันไดอยู่ฝั่งนู้นนะครับ
ซึ่งตอนนี้น้องๆเรากำลังเดินกันอยู่ถ้าถามผมก็เหมือนลงตึกมาประมาณเกือบสิบชั้นน่ะตอนนี้อยู่กับไกด์ของเรานะครับพี่สุขุมครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ทำอะไรตรงที่นี่ครับพี่
ก็เป็นอุโมงค์สายส่งแรงสูงนะครับเพื่อรองรับไฟ สองร้อยสามสิบ เค วี จากสถานีต้นทางของการไฟฟ้านครหลวงนะครับ
สองร้อยสามสิบ เค วี ใหญ่แค่ไหนครับพี่
เป็นแรงดันสูงพิเศษโดยปกติที่เราใช้ตามบ้านเรือนเนี่ยจะเป็น สิบสอง เค วี กับ ยี่สิบสี่ เค วี นะครับแต่เนื่องจากว่าตรงนี้เป็นสถานีต้นทางของไฟฟ้านครหลวงและไฟฟ้าฝ่ายผลิตซึ่งถ้าคอนเซ็ปต์ง่ายๆก็คือว่าปกติเวลาเราไปตามต่างจังหวัดนะครับเราจะเห็นว่าที่เป็นเสา tower โครงเหล็ สูงๆเนี่ย
อ๋อเสาไฟแรงสูงใช่ไหมครับอ่า
เสาไฟแรงสูงอ่ะอันนั้นคือ สองร้อยสามสิบ เค วี นะครับแต่เนื่องจากว่าพอเอาเข้ามาเป็นในเขตชุมชนเมืองเนี่ยเราไม่สามารถตั้งเสาอย่างนั้นได้เราก็เลยจำเป็นที่จะต้องทำเป็นอุโมงค์ลักษณะแบบนี้
แสดงว่าการที่เราเลือกว่าอุโมงค์จะอยู่ใต้ดินอยู่บนดินเนี่ยอยู่ที่ว่าเราเข้าเขตชุมชนหรือไม่
ใช่ครับ
แล้วอย่างเงี้ยบอกว่าเข้ามาอยู่ในเขตชุมชนแล้วเนี่ยอุโมงค์ส่วนนี้ลึกขนาดไหนครับพี่
ปกติจะลึกระดับหลังอุโมงค์นะครับโดยเฉลี่ยจะ สามสิบ เมตรจากผิวจราจรครับ
แล้วแต่ว่าโซนนั้นชั้นหินเขาอยู่ลึกหรือไม่ลึกอย่างนี้ป่ะครับ
ใช่ครับ
ซึ่งโซนที่เราจะเลือกขุดเนี่ยต้องเป็นชั้นหินเลยป่ะครับหรือว่าดินก็ได้
เป็นดินได้หมดครับเป็นทรายเป็นได้ทุกประเภทเพราะว่าด้วยความจำเป็นก็คือว่าเราจะไปตามแนวใต้ถนนนะครับเพราะฉะนั้นชั้นคุณสมบัติของดินเนี่ยมันก็เลยฟิกไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปเจออะไรแต่ทีเนี้ยด้วยเทคนิคเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ว่าหัวเจาะที่เราเตรียมรองรับที่เราจะเจาะเราก็จะใช้ประเภทนั้นนะครับ
ทำไมเราถึงต้องเจาะคู่ไปกับถนนครับพี่
เพราะว่าเนื่องจากว่าเป็นที่สาธารณะครับถ้าเราไปเจาะตามที่เอกชนหรือบ้านเรือนเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะอาจจะเป็นประเด็นคล้ายๆเดี๋ยวบ้านทรุดหรือมันเป็นไปรอนสิทธิ์กันต้องไปละเมิดกันเราเราเลยเลี่ยงที่จะไม่เจาะไปในแนวของบ้านเรือนแล้วก็เอกชนครับ
อ๋อเดี๋ยวบ้านทรุด
เริ่มแบบนี้ก่อนอยากจะเห็นภาพเพราะว่าบางอย่างผมจินตนาการไม่ทันเรากำลังพูดถึงอุโมงค์ที่มันผ่านบ้านผ่านตึกอะไรเต็มไปหมดเลยจริงๆตึกอย่างเงี้ยเสามันลึกเท่าไหร่ครับ
โดยเฉลี่ยประมาณ ยี่สิบห้า เมตรครับ
ซึ่งแสดงว่าโดยเฉลี่ยแปลว่าถ้าลงมาสามสิบเนี่ยเราหลบหมด
เราหลบหมด
เราไม่เจออะไรละใต้ดินผมจะไม่เจออะไรละแล้วในการก่อสร้างสิ่งเนี้ยมันเริ่มต้นยังไงครับคือผมคิดภาพไม่ออกเลยว่ามันจะเริ่มแบบมันการขุดรูนี่ก่อนไหมหรือยังไงฮะพี่
ไม่เจอครับ ก็คือในนี้ครับเราจะเรียกว่าปล่องอุโมงค์เราต้องเริ่มจากการทำปล่องอุโมงค์ให้ได้ก่อนอันนี้ก็จะ diameter ประมาณ สิบสอง เมตรเมื่อเราทำปล่องอุโมงค์เสร็จหัวและท้ายเสร็จเราก็จะเริ่มขั้นตอนการเจาะอุโมงค์เข้าไป
มีคำถามครับแถวบ้านผมอ่ะมีการก่อสร้างไอ้อุโมงค์ระบายน้ำแล้วทรงมันเหมือนกันมากเลยมัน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 เหมือนกันป่ะครับ
เหมือนกันครับ
มีเรื่องอยากถามต่อครับพอเราสร้างอุโมงค์อันนี้เสร็จครับมันก็จะมีอุปกรณ์หลายอย่างที่ผมไม่คุ้นตาอย่างเช่นท่ออันนี้ครับท่อเหลืองๆนี่ครับมันเป็นท่อสำหรับอะไรฮะ
อ่าจริงๆท่อเหลืองๆนี้คือท่ออากาศครับเราเอาอากาศจากข้างบนเพื่อลงมาข้างฟีดลงมาข้างล่าง
ฟีดลงมาข้างล่าง เพราะว่าในอุโมงค์มันไม่มีอากาศในนี้
นี่คืออากาศ
เคยได้ยินข่าวว่าคนเข้าไปทำงานในอุโมงค์ตายอากาศไม่มีคนเข้าถ้ำตายเพราะไม่มีอากาศอันนี้เหมือนกับเขาเรียกว่าฟีดอากาศจากข้างบนลงมา
แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นท่อฟีดอากาศจากข้างบนเพื่อไปถึงภายในอุโมงค์เหมือนกัน
โอ้โหแล้วก็ลากยาวไปจนถึงปลายทาง
แต่ตัวนี้จะดีหน่อยจะมีคอมเพรสเซอร์แอร์อยู่ข้างบนจะเพิ่มความเย็นนิดนึง
อากาศเย็นด้วย
เย็นนิดนึง
คุณรู้สึกไหมว่าพอเราลงมาเย็นนะใช่เพราะฝนจะตกป่ะหรือมันเย็น
เย็นกว่า มันเย็นตรงนี้อยู่แล้วด้วยด้วยความที่มันเย็นเนี่ยเนื่องจากว่าตรงนี้มันจะอยู่ในระดับชั้นน้ำใต้ดินน้ำใต้ดินจะอยู่ที่ประมาณเกือบลบยี่สิบนะครับซึ่งในอุโมงค์ตัวนี้เราเจาะในชั้นที่ว่ามีน้ำใต้ดินสูงแต่ขั้นตอนของเราเนี่ยเราจะมีระบบป้องกันน้ำใต้ดินโดยตลอดก็คือว่าพอเราเจาะอุโมงค์เข้าไปเนี่ยเราก็จะฉีดเคลือบน้ำยาหรือน้ำปูนเนี่ยเคลือบไม่ให้น้ำมันกันเข้ามาในอุโมงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยการก่อสร้างอุโมงค์เนี่ยจะต้องมีระบบป้องกันน้ำแต่อาจจะมีน้ำซึมๆนิดนึงแต่เดี๋ยวพอเสร็จเนี่ยเราจะปักหมดทั้งหมดเลย
แล้วอย่างที่เราจะไปดูคืออะไรครับพี่
ที่จะเข้าไปดูเนี่ยก็คือจะไปดูภายในอุโมงค์แล้วเราก็จะเห็นหัวเจาะที่กำลังทำงานนะครับแล้วก็เขากำลังที่จะเรียงติดตั้ง segment อุโมงค์ชิ้นงานอุโโมงค์เนี่ยครับ
สำหรับคุณผู้ดูที่อยากได้ feeling อยากเห็นของที่คล้ายๆกับที่นี่ไปตรงอุโมงค์ของสามย่านมิตรทาวน์
อ่า
เพราะเนี่ยมองไปเหมือนเลยมันมันคือเหมือนกันเลยป่ะครับ
จริงๆลักษณะการก่อสร้างของสามย่านมิตรทาวน์เนี่ยกับที่นี่ประเภทเดียวกันลักษณะเดียวกัน
แล้วอุโมงค์นี่เราเข้าไปยังไงครับ
เดี๋ยวเรามีรถไฟพาเข้าไปครับ
อ๋อ เอ๊ะอันนี้เหรอครับ
เนี่ยเนี่ยครับรถไฟพอดีรถไฟคันนี้เราถอยมาใหม่แต่เนื่องจากว่ามันใช้งานไปสักแปดปีมันเลยมีสภาพแบบนี้แต่ความแรงของมันยังได้อยู่
เฮ้ยเหมือนเหมืองทองเลยอะคนที่จะทำในสายงานก็คือจะใช้รถตัวนี้
โอเค
จะใช้ตัวนี้แล้วก็พอเราจะขนส่งเนี่ยครับเราก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็นขนส่งระบายดินขน segment
เข้าใจแล้วคือเราเปลี่ยนไอ้หัวเนี่ยเหมือนเดิมแต่เราแค่เปลี่ยนสิ่งนี้เราก็สามารถจะเปลี่ยนเป็นขนส่งได้ขนคนได้
ใช่ครับ
แจ๋วครับพี่
และนี่คือกระเป๋ารถไฟ
ใช่ครับเขาจะมีตั๋ว
เก็บ
อันนี้เป็นทีมงานอุโมงค์ครับ
อ่า
ดูแลครับดูแลความปลอดภัยพวกเรา
โทรโข่งนี่คือเอาไว้บอกทางใช่ไหมไอ้บอกว่ารถมาอยู่ป่ะฮะ
ใช่ครับแล้วส่งสัญญาณเพราะว่าข้างในเนี้ยมันจะไม่มีสัญญาณโทรศัพท์
เฮ้ยถ้างั้นถามนิดนึงได้ไหมครับตรงนี้อยากรู้ว่าความยาวของอุโมงค์ทั้งหมดเส้นนี้เท่าไหร่ฮะ
อ๋อตัวนี้นะครับประมาณเก้าร้อยเมตรครับ
เก้าร้อยเมตรมีคนทำงานอยู่ใต้นี้ประมาณกี่คนครับ
โดยปกติประมาณ สิบถึงยี่สิบ คน
ข้างๆนี้คือปูนหมดเลยเหรอครับ
ตรงช่วงโค้งอะครับมันจะเป็น segment เหล็กแล้วพอเราเราจะดันเป็นเหล็กมาก่อนแล้วเราก็จะเอาปูนอัดเข้าไปแต่ถ้าเป็นช่วงทางตรงจะเป็นคอนกรีตอัดแรงทั้งหมด
เข้ามาอยู่ในอย่างเงี้ยอันตรายของการก่อสร้างมีอะไรบ้างครับ
จริงๆจะมีสิ่งที่ต้องระวังมากกว่าครับก็คืออากาศถ่ายเทให้ได้ตามที่กฎหมายกำหนดนะครับซึ่งซึ่งปกติตรงนี้ในแง่ของทีมงานเราก็จะมีทั้งเจ้าหน้าที่จปหรืออะไรพวกนี้ครับหรือ safety ที่คอยช่วยดูให้อยู่แล้วคือถ้าไม่ปลอดภัยเนี่ยเราจะไม่ให้คนลงมาทำงาน
ซึ่งอุโมงค์นี้ไม่ใช่แค่ใช้เพื่อการสัญจรใช่ไหมครับเวลาโครงการเสร็จแล้วจริงๆก็คือสายไฟก็จะร้อยอยู่ในนี้
ใช่ครับสายไฟร้อยอยู่ในนี้หมดเลยครับปกติเราเห็นเป็น tower เสาใหญ่ๆซึ่งพอเข้าเขตเมืองมันจะไม่เห็นเพราะมันจะอยู่ในอุโมงค์นี้หมด
อย่างเงี้ยแสดงว่าหนึ่งอุโมงค์เนี่ยในนี้ก็จะมีแต่สายไฟฟ้าอย่างเดียวเลย
สายไฟฟ้าอย่างเดียว
อ่านั่นก็คืองานของส่วนการไฟฟ้า
ใช่ครับ
ผมอย่างเงี้ยมันมีไหมสายอยู่ใต้น้ำแล้วเป็นของการประปาเขาบ้างมันมีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่มีครับไม่มี
ไม่มีเนาะ
ส่วนใหญ่จะมีของการไฟฟ้าอย่างเดียวครับแล้วก็จริงๆตัวเคเบิลที่เราติดตั้งอะนะครับมันเป็นประเภทที่
สายสื่อสารอย่างเงี้ย
อ่ามันมันจะเป็นประเภทกันน้ำครับส่วนส่วนสายสื่อสารเนี่ยเนื่องจากว่าจะมาอยู่รวมในนี้ไม่ได้เพราะเนื่องจากว่ามันมีเรื่องการเหนี่ยวนำของกระแสไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเลยจำเป็นที่จะต้องแยกต้องมีระยะห่างให้กันนิดนึงแต่เนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นแรงสูงมากเพราะฉะนั้นเนี่ยสายสื่อสารอาจจะไม่เหมาะที่จะเอาเข้ามาติดตั้งร่วม
เรากำลังจินตนาการว่าอันนี้อยู่ใต้ประมาณสักสิบถึงสิบสองชั้นทีนี้ผมกำลังผมขอถอยไปนิดนึงรถไฟฟ้าใต้ดินมันอยู่ลึกประมาณเท่าไหร่ครับ
ประมาณเท่ากับตึกห้าชั้นนะครับ
อ่าเราก็ต่ำยังต่ำยังต่ำกว่าอยู่ลึกกว่า
ต่ำกว่าอยู่
ตึกใหญ่ๆเหมือนตึกพวกตึกมหานครเลยใบหยกอะไรเงี้ยเสาอย่างนี้เขาลึกไหม
ความลึกจะประมาณสองเท่าของตัวนี้ครับถ้าเป็นแนวดิ่งตึกใหญ่ๆมันจะประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ชั้น
อ่าก็ลึกกว่าที่นี่
ลึกลึกกว่าที่นี่
แต่ว่าเวลาเราสร้างก่อนเราจะทำอย่างนี้เราก็ต้องดูว่าจากที่เราจะมี station ที่เป็นหัวท้ายเราก็ต้องรู้ว่า
ต้องหลบอะไรบ้าง
ใช่ครับซึ่งโดยปกติของ เอ็ม อี เอ เนี่ยเราจะเซตประมาณ ณลบสามสิบเมตรถึงสี่สิบเมตรขึ้นไปเพราะว่าเราต้องการที่จะหลบแนวเสาเข็มของทุกอย่างนะครับโดยปกติเสาเข็มในประเทศไทยเนี่ยจะลึกโดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า เมตร
แล้วอย่างนี้เวลาเราขุดอุโมงค์ผ่านที่เอกชนอะไรอย่างเงี้ยครับเราต้อง
ตรงนี้
ตรงนี้จะเป็นอุปกรณ์หัวเจาะจะเป็นรางที่เกี่ยวกับพวกงานระบบทั้งหมดแล้วก็คนขับหัวจะอยู่ในโซนนี้ทั้งหมดเลยครับ
ครับ
ในหัวเจาะนะครับมันจะมีประกอบด้วยสิบสามขบวนนะครับจะเป็นทั้งขบวนของพวกตู้งานระบบทั้งหมดแล้วก็จะเป็นในส่วนของคนขับคนขับหัวจะนั่งอยู่ข้างในนี้ครับ
ไอ้ตรงงานหัวเจาะเนี่ยครับมันมีงานระบบกี่อย่างที่เราต้องใช้อยู่ในตรงนี้ฮะ
เดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวผมให้คุณป๊อปซึ่งเป็นวิศวกรอุโมงค์คอยตอบดีกว่าเพราะว่าแกแกจะดูแลตรงนี้
งานเจาะเลยอ่าได้เลยครับ
ของงานเจาะโดยตรง
และตอนนี้เราอยู่กับพี่ป๊อปกองปูนนะครับเห็นพี่สุขุมบอกว่า
เฮ้ย พี่ป๊อป
แต่ทำงานกองปูนเนี่ยเหรอ
สวัสดีครับ
กองปูนจริงด้วยเออว่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ป๊อปสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผม
พี่พี่ป๊อปทำอะไรอยู่ตรงนี้ครับ
ผมเป็นวิศวกรอุโมงค์อยู่นี่ครับ
เรามีสายเฉพาะของวิศวกรเป็นอุโมงค์เลยเหรอครับ
ไม่มีครับแต่อยู่ในการทำงานเนี่ยเราผมเป็นคนดูแลพวกนี้ครับ
คำถามแรกเลยอยู่ในหลุมนี้มากี่วันแล้วครับ
โอ้โหแทบทุกวันครับลงมาดูบ้าง
ไอ้หลุมที่มันยาวประมาณเก้าร้อยเมตรอย่างเงี้ยพี่ต้องใช้เวลาประมาณเท่าไหร่ฮะจากมาถึงจุดนี้ได้
ประมาณ สามสี่ เดือนได้ครับถ้าไม่ติดปัญหาอะไรเลย
อย่างที่ตะกี้บอกว่าพอเจอตาน้ำเสียไปยี่สิบวัน
ใช่ครับกว่าเราจะแก้กว่าหัวมันจะขึ้นได้มันต้องใช้เวลาครับ
แล้วตรงนี้ที่เห็นกำลังยืนกันอยู่สักเป็นสิบคนเลยฮะพี่ๆนั่งกันอยู่เนี้ยทำอะไรกันอยู่ฮะเตรียมงานอะไร
ตอนนี้เตรียมงานที่จะเจาะอุโมงค์ต่อครับพอเราเจาะไปได้ปุ๊บเราก็จะเอาแผ่นนะครับประกอบเป็นวงตามไป
อ๋อนั่นคือหัวเจาะ
นะครับอันนั้นคือหัวเจาะ
วันหนึ่งปิดได้กี่แผ่นฮะไอแผ่นอย่างเงี้ยพี่
ต่อกาหนึ่งครับถ้าเป็นแผ่นเล็กนะครับจะเป็นเมตรสองกาก็ประมาณสองเมตรถ้าเป็นลิงเล็กเงี้ยครับ
ตีไปว่าวันหนึ่งได้ประมาณหนึ่งเมตรเหรอครับการขุด
ใช่ครับถ้าเป็นถ้าเป็นในช่วงที่เป็น segment เหล็กนะครับ segment เล็กๆเงี้ยถ้าเป็น segment ใหญ่จะอยู่ที่ประมาณห้าเมตรก็คือห้าลิงห้าลิงต่อกะ
แสดงว่าอุโมงค์เก้าร้อยเมตรนี่ตีก็ขุดมาแล้วประมาณเก้าร้อยวันอย่างเงี้ยเหรอครับ
เดี๋ยวผมเสริมนี้แล้วกันครับถ้าเป็นทางตรงเนี่ยโดยเฉลี่ยต่อเดือนจะได้ประมาณเดือนละสามร้อยเมตรแต่ถ้าเป็นทางโค้งตรง segment เหล็กเนี่ยครับทำงานสองกะจะตกได้เดือนละประมาณหนึ่งร้อยเมตร
ช้าลงสามเท่า
ช้าลงสามเท่า
เพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการเรียงมากกว่า
ทีนี้ไอหัวเจาะเนี่ยครับผมเคยเห็นเหมือนที่มันเป็นตัวหัวสว่านคือมันมีหลายไซส์ป่ะครับคือมันจะไซส์เท่ากับอุโมงค์อย่างนี้เลยป่ะครับ
ไซส์เนี่ยแล้วแต่ว่าเราต้องการกำหนดที่เท่าไหร่อย่างอันนี้ครับไซส์ในอุโมงค์เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณสามเมตรหกสิบก็คือ เอ็ม อี เอ มีความต้องการใช้พื้นที่ประมาณเท่านี้
ก็คือเจ้าหัวเจาะก็จะเส้นผ่านศูนย์กลางสามเมตรหกสิบเลย
ใช่ครับ
คุณเจาะเป็นอะไรอะครับวัสดุ
เป็นเหล็กครับ
เหล็ก
ใช่ครับ
ไอหัวนี่เป็นเหล็ก
ที่ที่ที่อยู่ข้างนอกครับจะเป็นเหล็กส่วนฟันที่ใช้กัดจะใช้เป็นคาร์บายครับ
คาบายคาบายคืออะไรครับพี่
คาร์บายเนี่ยจะแข็งกว่าเพชรคือเอาไว้กัดพวกวัสดุข้างหน้าได้ครับ
คือมันแข็งกว่าเหล็ก
ใช่ครับ
คมกว่า
ใช่เวลาเราไปเจออุปสรรคเงี้ยครับมันก็จะกัดค่อยๆกัดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
เจาะรอบหนึ่งก็คือประมาณสักหนึ่งเมตร
ใช่ครับใช่ใช่
แล้วก็ประกอบตามไป
ใช่ครับ
ไปอย่างนี้ไปเรื่อยๆทุกวันตอนนี้หลังจากที่เราเข้ามาประมาณสักยี่สิบกว่านาทีก็มีรถใหม่คันหนึ่งอันนั้นคืออะไรครับพี่
เป็นรถถังดินครับที่จะลำเลียงดินที่เราเจาะครับออกไป
นี่นะฮะไอหัวเจาะเนี่ยมันเจาะเสร็จใช่ไหมฮะพี่แล้วมันก็จะดูดดินมา
ใช่ครับ
ขึ้นตรงนี้ไป
ใช่ครับตามท่อ
ท่อนี้เหรอครับ
ไปลง
ตอนนี้ไปเลย
ใช่ครับ
แล้วก็คือดินทั้งหมดตรงนี้เราก็จะใส่รถคันนี้แล้วเอาออกไป
ใช่ครับแล้วออกไปครับ
โอ้ขนที่กิโลครับพี่
ก็ไปกลับ ก็ประมาณสองกิโลครับ
ไม่หมายถึงว่าน้ำหนัก
ดินนะครับ
อ๋อดินก็ประมาณประมาณสิบกว่าตันนะครับ
หมายถึงตลอดทั้งอุโมงค์นี้เหรอครับ
หมายถึงว่าต่อต่อหนึ่งลิงที่เราเจาะครับ
โอ้โหต่อรอบอะ
หนึ่งเมตร
ใช่ครับ
ต่อหนึ่งเมตร
ต่อหนึ่งเมตรครับ
ได้ดินออกมาสิบตัน
ใช่ประมาณครับโดยประมาณ
แล้วคันนี้ก็จะขนออกไปข้างนอกป๊าบหลังจากนั้นท่อตรงนี้ก็จะว่างขึ้นเราก็ขุดต่อได้
ท่อจะต้องดินเต็มตลอดเพื่อว่าเป็นการรักษา pressure ครับ
ทีนี้ตรงช่องว่างอะครับมันจะมีปลอกเหล็กหุ้มไว้อยู่ของตัวอุโมงค์เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวปลอกเหล็กก็จะไปแทนที่ดินแล้วเราก็จะเอาตัวชิ้นงานเนี่ยไปเรียงแทน
ใช่ครับ ตอนนี้กำลังเริ่มเจาะแล้วครับ
อ๋อนี่คือเสียงกำลังเจาะ
ฮะเสียงแค่นี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
หัวเจาะมันใหญ่ขนาดไหนพี่
เส้นผ่าศูนย์กลางของหัวเจาะเราครับอยู่ที่สี่เมตรยี่สิบเจ็ดแล้วก็ ไอ ดี segment เราครับ
ว้าว ทุกคนได้ชมคลิปไปพร้อมๆกันแล้วเนาะทุกคนคือแบบ น้องรัฐอ่าตะลึงแฮงเนาะทุกคนคือแบบมันบ่แม่นเรื่องง่ายเลยที่อ่าวิศวกรเพิ่นสิอ่า เฮ็ดออกมาได้ส่ำนี้เนาะทุกคนคือแบบเจ๋งแฮงสุดยอดอลังการแฮงทุกคน ประเทศไทยเพิ่นเก่งอีหลีเนาะ บ่ว่าจะสร้างอ่าถนนหนทางหรือว่าอุโมงค์ อันนี้อุโมงค์ของประเทศไทยเนาะ เทียบเท่ากับตึกสิบชั้นพู้นใดทุกคน คือแบบมันอลังการงานสร้างอีหลีนะทุกคน น้องรัฐเองยังอึ้ง ซึ่งในอ่าประเทศลาวนี่บ่ค่อยมีเลยเนาะทุกคน บ่มีเลยทุกคนเอ๋ยหาเบิ่งยากอีหลี น้องรัฐยังชื่นชมเนาะน้องรัฐต้องขอชื่นชมเพิ่นเนาะ วิศวกรไทยเพิ่นเก่งอีหลีเนาะทุกคน มีความสามารถรอบด้านเนาะ ที่เฮ็ดอ่าอุโมงค์อ่าออกมาได้ส่ำนี้เนาะทุกคน มันบ่แม่นเรื่องง่าย ซึ่งมันบ่ได้สะดวกสบายเนาะทุกคน อ่าสำหรับคลิปนี้น้องรัฐก็ขอจบเพียงส่ำนี้เนาะ ฝากทุกคนกดติดตามกดไลค์ให้น้องรัฐแหน่เด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะสำหรับคลิปนี้น้องรัฐขอตัวลาไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย